สวัสดีครับผมมื้อนี้กับผมกับผมนักตกปลาพาแซบมื้อนี้ออกมาตีปลาช่อนตอนสายๆครับผม สายๆแบบนี้ต้องใส่เงี้ยก็ดีนี่แหละครับผมหมายข้างหลังนี่แหละนี่ มา รุ่นกันเลยครับผมพี่น้อง โอ้ยเสียยังเดี๋ยวหญ้าหลายวะ ทีมงานโดนไปแล้วครับหนึ่งตัว นู่นครับผม ไซส์อย่างใหญ่ไซส์อย่างใหญ่ กัดก็ดี ไม่ <laughs> ตัวอย่างใหญ่ โดนจนได้ แต่ไซส์ไม่โตเท่าไหร่ สวัสดีครับผมเจอแล้วครับเนี่ยแต่ไซส์ไม่โตเท่าไหร่ครับ จะปล่อย โอ้ปากเขาฉีก จะปล่อยก็กลัวไม่รอด ใจก็อยากจะปล่อยครับ เนี่ยครับ อุ๊ย เดี๋ยวผมจะปล่อยนะครับผมตัวนี้นะ ตัวเล็กครับผมปล่อยปล่อย ปล่อยเรียบร้อยครับ ใหญ่ ตัวบักเอฟ เจอตัวแล้วครับผมไซส์ใหญ่ๆหรืออ้วนๆเลยครับผมนี่ ครับ สวยๆใหญ่ๆ สุดยอดครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็จะขอตัว ลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะครับผมผลงาน ตีด้วยกระดี่ครับผมโดนไปสองตัวตัวหนึ่งตัวเล็กปล่อยไปแล้ว นี่ได้ตัวใหญ่ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจให้นักตกปลาพาแซบด้วยครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย